สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาชมละครใหม่ทางช่อง 7 HD กันค่ะ พยัคฆ์คำรามก้องอีกครั้ง ราชันแห่งชุมโจร สัตว์สาบานแห่งความแค้น และสาวน้อยผู้นำมาซึ่งหายนะ สัจจะในชุมโจร เสือสั่งฟ้า3อ๋อมอรรคพันธ์ในบทมหาโจรคุณธรรม พบแพรวเฌอมาวีร์ ภูมิเกียรติภูมิ ประกบนางเอกใหม่ออร่าแรง แอนน่ากรึก ก็ถือว่าเป็นละครใหม่อีกเรื่องนะคะ ที่ทางช่อง7เริ่มมีการทยอยเปิดโผออกมานะคะ เรื่องสัจจะในชุมโจรหรือเสือสั่งฟ้าภาค 3 นะคะ ก็เป็นละครแนวบู๊แอคชั่นค่ะ ผลิตโดยค่ายกันตนามูฟวี่ทาวค่ะ ที่ฐิสาก็เคยเล่นละครเรื่องแรกให้กับทางช่อง 7 ก็คือเรื่องเสือสั่งฟ้าภาคแรกที่สร้างชื่อให้กับฐิสามาแล้วนะคะ และสำหรับภาคนี้จะใช้ชื่อว่าสัจจะในชุมโจรค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นการขึ้นแท่นนางเอกนำหลังข่าวครั้งแรกของแพรวเฌอมาวีร์ด้วยนะคะ ส่วนภูมิเกียรติภูมิค่ะ ก็ถือว่าได้ขึ้นเป็นพระเอกนำหลังข่าวนะคะ มาประกบกับอ๋อมอรรคพันธ์ค่ะ โดยในเรื่องนี้อ๋อมจะรับบทเป็นโจรค่ะ แต่เป็นโจรที่ดีมีคุณธรรมค่ะ ส่วนเรื่องบทบาทของภูมิค่ะ ซึ่งแม่อ้อยคิดว่าน่าจะเป็นตำรวจที่ต้องมาประชันบทบาทกันกับอ๋อมค่ะ แต่จะเป็นอย่างไรต่อนะคะแม่อ้อยจะนำมาอัปเดตให้ฟังในครั้งถัดไปค่ะ โอเคค่ะ ชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ